ความฝัน สำหรับคุณแล้วความฝันคืออะไร สำหรับผมแล้วความฝันคือ แรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ ในการใช้ชีวิตประจำวัน ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันและผมเอง ก็มีความฝันเช่นกัน สวัสดีครับผม Easy Eartho ครับผมใช่ครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องความฝันครับผมถ้าพูดถึงเรื่องความฝันแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงจะมีประสบการณ์ความฝันที่มากมายครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ความฝันของผมที่ผมเคยเจอมาก็มาดูกันดีกว่าว่าความฝันของผมที่เจอมาเนี่ยจะตรงกับของใครหลายๆคนบ้างหรือเปล่าความฝันรูปแบบแรกเลยนะครับที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนก็อยากพบเจอกับความฝันนี้ครับผมในช่วงที่เป็นวัยรุ่นนะครับเป็นความฝันที่แบบเราอยากจะฝันถึงคนที่แอบชอบครับผมอาจจะเป็นศิลปินดาราที่ชื่นชอบก็ได้ผมคือแบบเราแบบชอบเขามากเราอยากจะฝันถึงเขามากๆเลยครับผมพูดถึงแล้วมันก็จะมี2ประเด็นครับผมคือเราอยากฝันถึงคนที่แอบชอบแล้วเราก็ได้ฝันถึงคนที่แอบชอบครับผมแค่เราได้ฝันถึงเขาแค่นั้นมันก็มีความสุขมากๆแล้วครับผม ส่งรูปเขาเยอะขนาดนี้คืนนี้เราต้องฝันถึงเขาแล้วแหละ โอเคน่าจะมากพอละพร้อมนอนแล้วจังหวะนี้ เย้ ในที่สุดเราก็ฝันถึงเขาแล้ว มีแรงในการใช้ชีวิตต่อแล้วในวันนี้แต่ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งครับผมก็คือกรณีที่คุณแบบคาดหวังว่าเฮ้ยอยากฝันถึงคนที่แอบชอบอะแต่ก็ทำยังไงก็ไม่ฝันถึงเขาสักทีครับโอ้โหคือเป็นอะไรที่แบบโคตรเซ็งเลยครับผมการที่ไม่ได้ฝันถึงคนที่แอบชอบครับผม เราไม่ฝันถึงเขาเลยเหรอวะเนี่ยทำไมกันทำไมเราไม่ฝันถึงเขา
ไม่ต้องปลอบใจได้ไหม ไม่ต้องมาพูดอะไร
ก็อย่างต่อมาครับผมเป็นสิ่งที่คนเนี่ยอยากฝันถึงแน่นอนครับผมก็คือความฝันดีนั่นเองเป็นฝันดีที่แบบฝันแล้วแบบไม่อยากให้เป็นแค่ความฝันนะครับให้ยกตัวอย่างแบบง่ายๆในสถานการณ์แบบนี้เลยครับผม Yes ในที่สุดลุงข้างบ้านก็ลาออกแล้วผมเนี่ยรอเวลานี้มาโคตรนานวันที่ลุงนั้นลาออก ดีจริงๆเลย เมื่อกี้แค่ฝันไปเหรอเนี่ยทำไมมันเป็นแค่ความฝันวะโอ้อยากให้มันเป็นจริงแทบตายทำไมเป็นได้แค่ความฝันอีกแล้วเนี่ยโอ้แย่เลยโอเคต่อมาก็จะเป็นมันเป็นฝันที่แบบฝันไปแล้วปุ๊บเราอยากจะฝันมันต่อให้จบครับคือเราฝันมันไม่จบแล้วมันรู้สึกแบบคาใจเหลือเกินพอแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะแบบพยายามที่จะฝันต่อให้ได้เพื่อที่เราจะได้ฝันเรื่องนั้นให้จบให้ได้ครับผม โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้ เราฝันว่ากำลังจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งกำลังจะถึงแล้ว แต่แบบสะดุ้งตื่นซะก่อนไม่ได้แล้วเราต้องนอนต่อต้องฝันต่อให้ได้ โอ้ยทำไมมันนอนไม่หลับวะเนี่ยแล้วจะได้ฝันต่อไหมเนี่ย โอ้ยแบบนี้ก็ไม่รู้ดีว่าจะได้ไปที่ไหนนี่โอ้ไม่หลับทีวะเนี่ยพูดถึงความฝันที่แบบก็แอบพาอยู่นิดนึงนะครับผมก็จะเป็นการฝันถึงเลขหวยครับอันนี้ผมไม่เคยเจอกับตัวแต่ว่า แม่ผมย่าผมนี่คือเจอบ่อยมากผมฝันถึงเลขหวยคือเห็นอะไรในฝันก็คือแบบเอามาตีเป็นเลขหวยตลอดเลยครับผม เราฝันเห็นเลขว่ะเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องรีบจดต้องรีบจดต้องรีบจด สมุดมาจดเลย เลข9เลข9โอ้ใช้เลยเลขนี้69 69ออกแน่งวดนี้69ก็อย่างต่อไปครับผมก็เป็นอย่างสุดท้ายแล้วครับผมก็จะเป็นความฝันที่ไม่เชิงว่ามันจะเป็นความฝันครับเขาเรียกว่ามันเป็นการฝันลมๆแล้งๆครับผมถ้าให้ยกตัวอย่างความฝันลมๆแล้งๆอาการเป็นประมาณไหนก็ดูตัวอย่างนี้เลยครับ ฝันเพื่องานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่เพ้อเจ้อว่ะไร้สาระเพ้อไปมันก็ไม่เป็นจริงหรอก
ไม่ต้องปลอบใจได้ไหม ไม่ต้องมาพูดอะไร
และนี่ก็คือเรื่องราวความฝันทั้งหมดครับผมที่ผมได้ไปเจอมานั่นเองฮะโอเคครับหลังจากที่ฟังกันจบแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับกับเกี่ยวกับความฝันกูรู้สึกว่าความฝันมันดูเหนื่อยว่ะแล้วความฝันมันเหนื่อยยังไงวะเพราะความฝันต้องเกินยังไงฉันไม่มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปน้อยที่มาจริงผมก็นึกได้อีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับความฝันมันจะเป็นความฝันที่เรียกว่าเป็นฝันที่บอกเหตุหรือว่าบอกอนาคตได้นั่นเองครับซึ่งไอ้ความฝันแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเจอกับตัวนะครับผมแล้วความฝันของเพื่อนๆเป็นแบบไหนบ้างครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับผม อ้าวเฮ้ยไฟดับเฉยเลยว่ะก็ปกติเปล่าวะช่วงหน้าฝนไฟก็ดับบ่อยอย่างนี้แหละ เฮ้ย ไหนวะ โอ้ย ฝันไปแล้วเนี่ย โอ้ยตกใจหมดดีนะที่ไม่ใช่เรื่องจริง เฮ้ย ไฟดับเฉย หรือบางที คุณอาจจะกำลังฝันอยู่
เชี่ย
ก็เป็นได้